สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูจิรานะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆเรียนคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะมีสมุดไว้ให้เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ สมุดสีเขียวเล่มนี้ จะมีหลายวิชาเลย จะมีทั้งภาษาไทย คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนคณิตศาสตร์นะคะอ่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้า หน้าจงลบเลขนะคะ เด็กๆดูนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะสี่อันนี้เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะคะสี่ลบสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะสมมุติว่าเด็กๆมี มีดอกไม้อยู่ มีดอกไม้อยู่สี่ดอกนะคะ เด็กๆมีดอกไม้สี่ดอก อ่ะแบ่งเพื่อนไปสองดอกใช่ไหมคะ เพราะว่าสี่ลบสองก็เท่ากับว่าเด็กๆแบ่งเพื่อนไปสองดอก ตัดออกสองดอกหนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นสี่ลบสองเหลือเท่าไหร่คะอ่ะเด็กๆนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นสี่ลบสองเหลือ สอง ให้เด็กๆเติมคำตอบก็คือเลข สองนะคะอ่ะข้อต่อไป ข้อที่สองนะคะห้า ลบสี่ ห้าลบสี่เท่ากับเท่าไหร่อ่ะสมมุติว่ามีวงกลม อยู่ห้าวง มีวงกลมห้าวงนะคะอ่ะห้าแล้ว ลบออกสี่ก็เท่ากับว่าเด็กๆต้องตัดออกไปเท่าไหร่คะตัดออกไปสี่วงนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนับตัดออกเลยสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเหลือกี่เหลือกี่วงคะ เหลือหนึ่งวงเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งลงไปค่ะ ต่อมาข้อที่ สามนะคะหกลบสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะหกลบสามอ่ะสมมุติว่ามีอะไรอีกนะ รูปหัวใจดีกว่านะคะรูปหัวใจหกดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหัวใจอยู่หกดวง แล้วคุณครูจะลบออกเท่าไหร่นะคะ ลบออกเท่าไหร่นะคะ ลบออกสาม เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตัดออกสาม ให้เด็กๆนับตัดออกสามนับหนึ่ง สอง สาม แล้วเหลือหัวใจกี่ดวงคะ เหลือสามดวง เพราะฉะนั้นหก หกลบสามเหลือ สามนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ เจ็ดลบสองเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดลบสองเท่ากับเท่าไหร่ ให้เด็กๆไปหาคำตอบเองนะคะ ให้เด็กๆหาคำตอบเอง แล้วก็ข้อที่ห้า แปดลบสี่ แปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่ ให้เด็กๆหาคำตอบเอง แล้วคุณครูจะตรวจในวันที่เด็กๆเอามาส่งนะคะ ให้เด็กๆทบทวนว่าสี่ลบสองได้เท่าไหร่ ให้เด็กๆช่วยกันทำแสดงวิธีทำนะคะอ่ะต่อมาอีกหนึ่งหน้านะคะค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เขาเขียนบอกว่าจงเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะอ่ะเด็กๆมาดูคุณครูมีตัวเลขให้เยอะแยะเลย ข้อที่หนึ่งนะคะห้ามากกว่าหรือน้อยกว่าสามคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ห้ามากกว่าหรือน้อยกว่าสาม ถ้าเด็กๆไม่รู้เด็กๆมาดูนะคะ สมมุติว่า ริวจิมีปากกาอยู่ห้าด้าม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ริวจิมีปากกาอยู่ห้าด้ามนะคะ แล้วภูผามีปากกาอยู่สามด้าม อ่ะ สรุปแล้วใครมีเยอะกว่ากันคะ เออ ริวจินั่นเอง เพราะว่าริวจิมีปากกาห้าด้ามเลย ภูผามีแค่สาม ให้เด็กๆอ้าปากไปหา ริวจิเลย อ้าปากไปหาเลขห้า เพราะว่าห้ามากกว่าสามนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง เจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าแปดคะ เจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าแปดคะ อ่ะเด็กๆทำเหมือนเดิม อ่ะ ยกนับปากกาขึ้นมา เจ็ดด้าม สมมุติว่าใครดีนะ อ่ะ น้องใหม่แล้วกัน สมมุติว่าน้องใหม่มีปากกาอยู่เจ็ดด้ามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ น้องใหม่มีปากกาอยู่เจ็ดด้ามแล้ว ให้น้องนิดา นิดามีปากกาอยู่แปดด้ามนะคะ อ่ะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะสรุปแล้ว น้องใหม่มีปากกาอยู่เจ็ดด้ามนิดามีแปดด้ามสรุปแล้วใครมีเยอะกว่ากันคะเจ็ดกับแปดอันไหนเยอะกว่ากันคะเออใช่แล้วค่ะแปดมีเยอะกว่าให้เด็กๆอ้าปากไปหาเลขแปดเลยอ่ะต่อไปข้อที่ สามนะคะหกมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่คะ เลขหกมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าสี่คะ อ่ะเด็กๆนับเหมือนเดิมมีหก ใครมี ปากกาดีนะ เอาเนาะมีตังมีตังมี ปากกาอยู่หกด้ามนี่ปากกามีหกด้ามนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีตังมีปากกาทั้งหมดหกด้าม ส่วน น้อง เชอแตมมีปากกาอยู่สี่ด้ามเชอแตมมีหนึ่งสองสามสี่เพราะฉะนั้นมีตังกับเชอแตมใครมีปากกาเยอะกว่ากันคะ อ่า ต้องเป็นน้องมีตังมีปากกาเยอะกว่าน้องเชอแตมเพราะมีตังมีหกเชอแตมมีสี่ มีตังก็ต้องมีเยอะกว่านะเชอแตมนะคะให้เด็กๆอ้าปากไปหาเลขหกค่ะ อ่ะส่วนข้อสี่แปดมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะแปดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าให้เด็กๆไปลองนับดูนะคะแล้วก็ข้อห้า เก้า มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ด เก้ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดให้เด็กๆไปทำเองนะคะแล้วเอามาส่งคุณครูในวันที่เด็กๆมาโรงเรียนวันจันทร์นะคะอ่ะส่วนการบ้านอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูอยากจะฝากนะคะก็คือให้เด็กๆท่องสูตรคูณแม่สองทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูได้ไหมคะ แล้วช่วงนี้อากาศหนาวให้เด็กๆใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นนะคะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วเวลานอนก็ให้เด็กๆห่มผ้าที่หนาๆให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ช่วงปิดเทอมนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ